แต่พี่อู๋เป็นคนไม่มีศีลไง
ไหน แม่หอมแก้มพี่เมย์ก็เดี๋ยวจะไปนอนแล้วจะไปนอนแล้วอุ้ย
แทมแทม
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนรวยก็อาจจะมี โอเคจบคลิปแล้วสวัสดีครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HI-END Channel นะครับวันนี้นะฮะดีใจอารมณ์ดีเป็นพิเศษเพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้องเบสนะครับผมนะเข้ามาที่ขอนแก่นนะครับน้องเบสมาเที่ยวน้องเบสบอกก็เลยชวนน้องเบสมาบอกว่ามานอนกับพี่เมย์ก็ได้ใช่ไหมนอนกับอู๋ก็ได้ถ้าเกิดน้องเบสยอม น้องเบสก็จะมานอนอยู่สตูดิโอเรานะครับผม1คืนนะฮะแล้วก็ให้อยู่กับพี่เมย์นี่แหละนะฮะเพื่อนๆนะก็นอนอยู่บนห้องนี้นะครับเพื่อนๆน้องเบสน่าจะใกล้ถึงแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเราโทรถามเบสกันดูว่าเบสใกล้ถึงหรือยังนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวรับฮัลโหล ยุใสแล้วสู
อยู่ข้างหน้าสตูพี่
เอามาแล้วเหรอโอเคโอเค
นี่ไง
อ้าว
ป้ายแดง
รถนี้ที่มันเป็นแบบว่าเป็นคงเป็นข่าวซื้อรถให้พ่อนี่หว่านี่เขาเดินทางมาจากกรุงเทพนะมาที่ขอนแก่นนะครับผมเพื่อที่จะมาทำอะไรรู้ไหมเห็นคลิปที่เราอ่ะไปเล่นโคลนไปจับประกัด
อยากทำบ้าง
อยากทำบ้างให้พี่อู๋พาไปทำโอเคไปต้อนรับหน่อยเอาฟูไปต้อนรับหน่อยลูกไป
ไป
วันนี้จะบอกทุกคนก่อนนะครับบรรยากาศก็จะชิลๆสนุกๆตามสไตล์ว้าว โอ้ยเละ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  สวัสดีมิสเตอร์คำสอน hello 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 ก็ hello hello hello
นะครับ
ครับผมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีอยู่ ต้องเต้นปะเนี่ย
ไม่ต้องเต้น
เอาเต้นไปแล้วเหรอเต้นไปแล้วเหรอ
เต้นไปแล้ว อันนี้คือกระเป๋าเดินทาง
น่ารักมาก
มาคืนเดียวไง
เหรอ จริงไหมเนี่ย
จริง
เอาแล้วอย่างนี้เอากางเกงในสีอะไรมายังไงมา
<laughs>
ไอ้ล้อเล่นล้อเล่นนะครับเพื่อนๆนะโอเค
พี่เมย์ไปรื้ออะไรของเขาน่ะ
เฮ้ยหนูว่าจะเอามาใส่
ผมบอกแล้วว่าน้องเบสเนี่ยเตรียมมาทุ่งนาจริงๆนะฮะอันนี้คือของลุยทุ่งนาเหรอ
มันคือ prop มันคือ prop
แล้วพี่เมย์ลองใส่ดิแล้วพี่เมย์เดินตรงๆไปหากล้องเดินตรงไปเรื่อยๆ มันเหมือนมันตัวคนแคะไงไม่รู้โอเคเก็บไว้ก่อนกังฟู
ปูล่ะ
ไปอาบแดดครับ
โอ้เบสใส่คนเดียวแม่งไปทุ่งนาแม่งอยู่ได้3คนอ่ะเดี๋ยวมีทีมงานมาด้วยทีมงานนอนไหน
ก็พี่ก็ต้องเป็นคนหาสินี่สตูพี่นะ
เอางี้ทีมงานนอนหากังฟู เอาได้อยู่
หนาวอะนอนกับกังฟูอะ
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวพาขึ้นไปที่ห้องก่อนเก็บของก่อนมันจะไม่มีของให้เก็บโยนขึ้นไปก็เสร็จแล้วเอาไปโอ้เจ็บเว้ย
ใช่ครับ มาพี่โอไปเถอะ
เดินทางมาเหนื่อยไหมเบส
6 ชั่วโมงอ่ะ
นอนไปกี่
กรุงเทพมาขอนแก่นอ่ะหนูไม่ได้นอนหนูเป็นคนขับไม่เชื่อถามใช่ปะ
แล้ว แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็กระโดดน้ำไม่ชื่นใจก่อนก็ได้นะเนี่ย
มันตกตะกอนหมดแล้ว
ไม่มันกำลังบูดกำลังดีเลยอยากให้เบสลอง
<laughs> โอ้โห
เออน่าทำเนาะน่ามาแบบนอนอยู่ในนี้
เดี๋ยวพาแว้นไปกินข้าวตอนกลางคืน
ได้ครับอุ้ย อยากซ้อน
ได้อยากเป็นสกอยเดี๋ยวไปจัดให้เดี๋ยวพายกล้อถ่วงดีๆนะครับ
อยากขับ ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเข้าไปข้างบนกันครับเพื่อนๆ
ไปไหนอ่ะนี่ไปไหนเลย
ห้องนอนของเราคืนนี้
อ้าวหนูนอนกับพี่เหรอเรื่องจริงปะเนี่ย
นอนกับพี่ดิอยากมีดราม่าครับอยากนอนกับเบสคำสิงแฟมิลี่2 ต่อ 2อยากใส่เดี่ยวครับเชิญเลยครับสบายๆครับไม่เปิดไฟครับประหยัดครับ
โอ๊ยแล้วหนูมองไม่เห็นบันได เจ้าของช่องเขาอะนะครับเดินไม่รอเลยครับ
นี่
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมพี่เออเนาะ
ใช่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 
หนูก็ทำได้
จริงเหรอ ดูขึ้นจริงอ่ะ
เห็นปะ
สุดยอด
เอาดิ
แป๊บนึงครับพี่เมย์เก็บกางเกงในก่อนครับ
<laughs>
พร้อมยัง ไหนอันนี้ก็สบายๆนะไม่รู้อะไร ง่ายๆเราเล่นวันนี้ก็
เฮ้ยนี่เตียงพี่เมย์เหรอ
ใช่แต่พี่เมย์นุ่มๆวันนี้นอนกับพี่เมย์
นอนด้วยกัน
ใช่วันนี้พี่เมย์นอนด้วยกันก็วันนี้จะให้เบสนอนตรงนี้พี่เมย์นอนตรงนี้ส่วนอูก็จะนอนตรงนี้ นอนก่อน
หนูต้องนอนอย่างนี้เลย
อ้าวเคยเล่นมาตอนเด็กๆอ่ะรถถังมนุษย์ โอเคเดี๋ยวเขาให้เขาพักผ่อนกันก่อนครับเพื่อน
นู่นพี่อู
อ๋อพี่อยู่นอนในนั้นเลย
ๆนอนในคอกหมาโอเคครับผมวันนี้ก็จะเป็นข้อที่เราเตรียมไว้สำหรับลูกฟ่านๆนะฮะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราเก็บของเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ครับ ได้
อาบน้ำกินข้าวแล้วก็
แล้วคืนนี้เราก็นอนด้วยกันนะพี่เมย์เนาะ
คืนนี้นอนกันแล้วก็เดี๋ยวมานั่งเล่าเรื่องผีกันผีที่ห้องนี้แหละ
เออ
มีเหรอ
มีประวัติเมื่อวานพี่เมย์เพิ่งเห็นผียิ้ม
อ้าว จริงปะเนี่ย
ผียิ้ม
คืออะไรอ่ะ
เมื่อวานอู๋แกล้งพี่เมย์อ่ะนอนไปแล้วเว้ยแล้วอู๋ก็เปิดประตูมาแล้วอู๋มายืนปลายเตียงแล้วอู๋ก็ยืนอย่างเงี้ย ไม่แล้วพี่เมย์หลับไปแล้วแล้วพี่เมย์ก็แบบไม่ตื่นสักทีอู๋ก็เลยสะกิดสะกิดนิดนึงแบบสะกิดให้รู้สึกตัวแล้วพี่เมย์ก็เห็นมองแล้วพี่เมย์ก็
เขาก็บอกว่าผียิ้มอูไม่ได้ยิ้ม
อ๋อ
อูไม่ได้ยิ้มอูแค่อูไม่ได้ยิ้มโอเค
โอเค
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 ก็โอเคงั้นเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน
โอเค ครับผมเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะให้เบสนอนแบบสบายๆอ้าวไม่ไปนอนกับกังฟูเหรอ
เอาไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่เป็นไร
ได้ยังครับหนูสวยยัง
ได้อยู่ มันก็ใหญ่ๆดี
อ่าใช่เราหน้าบานไง
หูกลาง
อุ้ยเออแต่เป็นคนหูกลางจริงเราไปไหนครับ
ใช่ เหนื่อยครับ
ทุกคนคงอยากรู้นะว่าทำไมเราถึง
เหนื่อยก็รู้ไงผมก็ไปเล่นโคเนี่ยตอนนี้คือเหนื่อยแบบ หายใจก็เหนื่อยก็อยากรู้ว่าคืนนี้จะได้แบบรางวัลหรือเปล่านะ
รางวัลอะไรครับ
เป็นแบบว่าการข่มขืนกระทำชำเราเอาแส้มาฟาดเอาเทียนมาลนอะไรอย่างเงี้ย
การอ่ะพี่จินตนาการอ่ะ
บ้าบอ วันนี้ก็กำลังจะไปกินข้าวกัน
วันนี้มีใครไปบ้างครับ
วันนี้มีแค่เรานี่แหละสองคนแล้วก็พี่แก๊สพี่เมย์
อ่ะฮะแล้วก็
แล้วก็มีเพื่อนสองคนใช่
ทีมงานเบสเพื่อนเบส
โอ้เพื่อนครับผมอันนี้มันอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้นะนั่นน่ะโอ้ยตายเถอะโอเควันนี้ก็พาน้องบงน้องเบสนะครับผมมารับประทานอาหารเกาหลีนะครับ
หนูไม่แล้ว
อ่ะไม่ต้องเกรงใจเพราะว่าน้องเบสเลี้ยงนะครับขอบคุณมากเลย
พี่แก๊สเป็นเด็กเสิร์ฟพี่แกนเลี้ยงไม่ใช่หรอพี่แกนเลี้ยงไม่ใช่หรอ
ตามสบายเลยตามสบายเลย กิน เฮ้ยไม่ใช่นะที่คุยกันเบสนะเบสนะตกลงกันนะอยู่หลังกล้องนะครับ
ทำไมเป็นเบสวะ
ดู ต้องโหดเลยอ่ะ
โหน่ากินมากอ่ะ
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันสักพักหนึ่งนะฮะชิวๆที่นิวยอร์กก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ มีคนป้อนด้วยครับไม่สุกด้วยอ่ะ มองหรือเปล่าตั้งใจจะป้อนอย่างเดียวไม่มองเลยว่าสุกหรือเปล่า
พี่แกนด้วยอ่ะ
โอ้โหเป็นบุญมากเป็นบุญมากปกติเขาแบบชอบแบบว่าจูจีกัน
มาเร็วๆ เร็วๆ นั่ง ฟินเลย
เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนเก็บใส่กระเป๋าไว้ชิ้นนี้ไม่ได้เลยต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกเก็บเป็นที่ระลึก
เก็บจริงด้วย
เดี๋ยวเขาว่าเอาเสียของมาเสียของเดี๋ยวดราม่าเลยเดี๋ยวจะหาว่าผมอ่ะแบบว่ากินทิ้งกินขว้างไม่ได้ไม่ได้
พี่เมย์มาไปป้อนโอ้ยอย่ากด
ป้อนป้อน
อร่อยไหม
ป้อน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  โอ้โหคนมีน้ำใจ
กินเยอะๆจะได้แข็งแรง
โอ้ยอย่างนั้นสุกอันนั้นดิบไป
ไม่ได้น้องไม่ได้เนาะ
ดิบไป ใครที่ยังไม่กินข้าวก็ไปหากินซะนะอุ้ยน้ำลายพุ่ง วาซาบิมันปืด กินไม่ทันแล้วป้อนรัวเหลือเกิน เยอะเกินกินไม่ไหว
พี่แก
โอ้โหอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่กินได้เหรอเฮ้ยพี่กินได้เหรอ
เฮ้ยมันเลยอ่ะไม่กินหรอกขอเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วกันนะเขินอ่ะ
เก็บไว้จริงปะเนี่ย
เขินเก็บไว้ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเก็บไว้เป็นที่ระลึกเป็นที่ระลึกเอาไปใส่กรอบที่บ้านครับทุกคน
เฟสคู่เพี้ยน คู่เพี้ยนโอ้ my god
พี่เมย์เขินนะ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 เยอะ เอาพี่เมย์เขินนี่
เฟสข่มขืนพี่เมย์แล้วเฟสแล้ว
เขินอะไรเนี่ย
เร็วเร็วเฟสแล้วหอมแก้มหอมแก้มเลยรู้แล้วเฟสบอกเลยหอมแก้มเลย พี่เมย์ไม่หอมแก้มพี่ พี่เมย์ก็เดี๋ยวจะไปนอนแล้วจะไปนอนแล้ว
君の虜になってしまえばきっと。
ทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังสงสัยว่าในกล้องมันเป็นไฟขีดส้มๆนะครับแต่ไม่เป็นไรนะกล้องผมพังแล้ว สมทบทุนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ไปซื้อกล้องใหม่ด้วยนะครับผมรู้ไหมว่าในสตูดิโอเนี่ยพี่เมย์เนี่ยนอนเตียงนุ่มสุดแล้วนะครับอันนี้คือน้ำหนักผมนะดูเตียงยุ่งไปนะ อันนี้คือความนิ่มนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็เป็นโต๊ะแต่งหน้าพี่เมย์ใช่ไหมอันนี้วันนี้ผมจะนอนเตียงตรงนี้
ได้เหรอ
ขอนอนด้วยได้ไหมอ่ะ เอาดีๆอูนอนตรงไหน
พี่อู๋ก็นอนตรงนั้นนะ
ให้อูนอนตรงนี้เหรอ
ตรงนี้อะ
ได้ปกติก่อนอูจะนอนอ่ะอูจะชอบให้เรียกพี่เมย์ไปเหยียบหลังให้ตลอดเลยนะ
เอาปะ
ก่อนนอนอูแบบทุกคืนเลยอ่ะคืออูจะชอบให้แบบมาเหยียบหลังแล้วอูจะอยู่ตรงประมาณไม่ได้เดี๋ยว ดังแล้วดังแล้ว โอเควันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้
เบส
เบสกับพี่เมย์เขานอนด้วยกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปนอนห้องเรานั่นแหละข้างล่างนะครับผมเพื่อนๆนะไปนอนฝันดี
บ๊ายบายฝันดีค่ะ
ฝันดีนะ
ฝันดีค่ะ
บ๊ายบาย เอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพี่อู๋นะฮะจะลองแบบว่าเข้าไปนะครับลองใจเบสนะว่าถ้าเกิดพี่อู๋ไปขอนอนด้วยเนี่ยจะให้นอนไหมพี่อู๋จะบอกว่าแอร์ห้องพี่อู๋เสียนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้น่าจะหลับแล้วนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวลองไปดูกัน หลับแล้ว เบส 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 ขอนอนด้วยหน่อยดิ
เอ้าอยู่ไปนอนห้องพี่อู๋ไม่ใช่เหรอ
ห้องนั้นแอร์มันพังมันร้อนมากเลย
จริงจังปะเนี่ย
จริงจังขอนอนตรงนี้ได้ไหมฮะ
นะ
นี่เมย์เหยียบไปนั้นแล้วก็เบสนอนตรงกลางแล้วอูนอนตรงนี้เอาอันนี้ขั้นก็ได้อันนี้ขั้นนอนด้วยได้ไหมไม่เบสซีเรียสไหม
พังเลยเหรอ ได้ไม่ซีเรียส
เบสนอนตรงกลางก็เอาหมอนไปเลยอูไม่เอาหมอนอะไรนอนนี้ไปเลยแล้ว
พี่นอนหมอนนี้เวลาเดี๋ยวเบนนอนกับหมอนพี่เมย์
พี่ไม่ เดี๋ยวพี่เอาของห้องผมนี้ได้ไหมแล้วพี่เมย์ห่มกับเบสมันใหญ่อยู่
งั้นหนูห่มกับพี่เมย์โอเค
เมื่อกี้เหงื่อออก
ได้ ทำไมมันพังอ่ะ
แอร์มันไม่ได้พังแต่ว่าลมมันออกน้อยหลับไปยัง
ก็ใกล้แล้วเมื่อกี้ ต้องหลับใหม่
หลับใหม่ขวาหมอนด้วยได้ไหม
โอ๊ยหนูไม่ได้หมอนเมื่อกี้พี่อู
อยากได้หมอนแล้วเปลี่ยนใจเลยเป็นไร
เป็นห้ามเลย
ห้ามเลยเหรอ
ใช่เป็นไม่ชอบคนนอนดิ้น
ได้
เดี๋ยวจะนอนอะไร
มันถูกมันจริงๆแอร์เนี่ยเนอะ
พี่อูต้องเบาๆด้วยเบสจะนอนพี่อู ไม่งั้นพี่อูไปนอนข้างล่างนะ จริงจังไปจะนอนพี่อู เฮ้ยพี่อู
นอนแล้วเลยจริงเลย โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมเราก็แบบว่ากะจะแกล้งนะครับทำเป็นแบบว่ากอดตอนสุดท้ายให้แบบว่าน้องเบสแบบว่าทงถีบเรานะแต่น้องเบสแบบว่าสลบนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็เหนื่อยกันมามากนะครับไปทุ่งนาไปเล่นโคลนกันมานะครับเพื่อนๆนะยังไงก็ให้เขาพักผ่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆไม่แกล้งแล้วละกันนะครับสุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องน้องเบสด้วยคำสิงแฟมิลี่นะครับแล้วก็ติดตามแฟนเพจ YouTube อู๋จุนHI-END นะครับเพื่อนๆนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ ได้กอดฟรีด้วยครั้งหนึ่ง สำหรับน้องๆ คนไหนที่ดูช่อง HI-END ทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ